สมุนไพรศรีแก้ว เดิมทีดำเนินอาชีพเกษตรกรรมมาก่อน ต่อมาจึงหันมาปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและทอผ้าไหม เมื่อได้เข้าร่วมอบรมกับหน่วยงานต่างๆ เกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากโปรตีนรังไหม จึงได้รับความรู้ว่ารังไหมและเส้นไหม ประกอบด้วยโปรตีนที่อยู่ในรูปแบบของผงไหมเซริซิน มีกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด คล้ายกับกรดอะมิโนที่พบในร่างกายมนุษย์ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านอาหารและการแพทย์ได้ นอกจากนี้โปรตีนไหมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยกำจัดจุลินทรีย์บางชนิด จึงช่วยลดอาการอักเสบและปัญหาผิวหนังต่างๆ มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ที่ซึมซาบเข้าสู่ผิวมนุษย์ ช่วยบำรุงรักษาและช่วยให้แผลหายเร็วขึ้น ด้วยคุณสมบัติพิเศษดังกล่าว จึงมีการนำมาใช้ประโยชน์ในหลายด้าน โดยเฉพาะนิยมนำมาใช้เป็นสารเพิ่มความชุ่มชื้น ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง สิ่งทอ และทางการแพทย์ ผลิตภัณฑ์ของสมุนไพรศรีแก้วประกอบด้วย โลชั่นโปรตีนไหม สบู่เหลวโปรตีนไหม และสบู่ก้อนโปรตีนไหม สมุนไพรศรีแก้ว ตั้งอยู่เลขที่ สิบ หมู่ สิบ ตำบลท่าสะอาด อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม สี่ เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด